มันสิขึ้นมาได้ขึ้น
ถอยถอยดาวถอยถอยถอย
ขึ้นไปบ่ต้องลง เจ้าเอ้ยน้ำ โอ้ยน้องพระเอกเอ้ย
เบิ่งเอ้ย
อ้า โอ้ย น้ำ
พูดอีกแล้วนั่นพูดฟังพูดพูดพูด
เอาเอาลูกเอาหนึ่งสองสามเอาเอายู่แม่พ่อยู่ โอ้ย เออพอเติ้งดึงพอเติ้งดึง
ช่วยกัน
ดึง
กัน
ดึง เอา เอา ฮึบพ่อกับพยูดากได้
เบิ่งเบิ่ง